สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Kaset Buriram นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมการขุดแมงขี้สูดหรือว่าทางภาคกลางจะเรียกว่าชันโรงนะครับ หรือจะเป็นผึ้งจิ๋วนะครับ เป็นผึ้งตระกูลผึ้งที่ไม่มีเหล็กในนะครับ บ้านผมจะเรียกว่าแมงขี้ซูดนะครับ รังนี้เขาอยู่ในจอมปลวกเก่านะครับ พอดีว่าเดินมาเจอก็เลยลองขุดดูนะครับ ปรากฏว่าเขาอยู่เป็นโพรงนะครับ ไม่ไม่ลึกมาก ผมก็เลยทำการขุดเพื่อที่จะเอามาเลี้ยงนะครับ เพื่อที่จะเอามาลงกล่องเพื่อเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวไปขุดกันครับ ดินค่อนข้างแข็งนะครับ ดินแข็งมากครับ ขุดแทบจะไม่เข้าเลย ขนาดฝนเพิ่งตกลงมานะครับ ยังขุดยากเลย ดินแบบค่อนข้างแข็งนะครับ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ก็เปิด เปิดทางเข้าได้แล้วนิดหน่อย นี่นะครับ ข้างในจะเป็นโถงเลย เป็นที่แบบโล่งๆ เหมือนแบบเป็นห้องประชุมเลยนะครับ <laughs> แบบเป็นห้องเลยนะครับ เป็นแบบ เอ่อ มองเข้าไปเป็นที่โล่งๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มของน้ำหวานด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ตอนนี้ก็ยังขุดแค่เปิดปากทางเข้าได้นะครับ ยังไม่แบบ ยังไม่ลงไปถึงจุดที่ผมต้องการนะครับ ก็คือกลุ่มไข่นั่นเองนะครับ นี่นะครับ เป็นห้องแบบโล่งๆเลยข้างในนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ โอ้ ดินค่อนข้างแข็งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ออกนะครับ อันนี้จะเป็นขี้ชันนะครับ หรือว่ายางไม้ที่ชันโรงเอามาทำรังนะครับ เดี๋ยวจะเก็บไว้เพื่อใส่กล่องนะครับ ไว้เอาไว้แบบทาปากทางเข้านะครับ แล้วก็เอาไว้ในรังเพื่อให้เขาซ่อมรังด้วยนะครับ คือน้ำหวานรังเนี้ยเยอะมากนะครับ จะเห็นว่า สีดำๆทั้งหมดเนี่ย เห็นไหมครับ สีดำๆในกล้องเนี่ย คือน้ำหวานของชันโรงนะครับ หรือแมงขี้สูดนะครับ บ้านผมจะเรียกว่าแมงขี้ซูดนะครับ ตรงนั้นก็มีนะครับ กลุ่มดำๆ ส่วนนี้จะเป็นกลุ่มไข่นะครับ โหแบบ ซึ่งผมถ่ายไม่หมดนะ ในกล้องมัน เห็นไม่หมดนะครับ ข้างบนเนี่ย น้ำหวานเยอะมากนะ ข้างบนนะครับ โห รังเนี่ยถือว่า ไม่เห็นเกสรเลยนะครับ เห็นแต่น้ำหวานทั้งนั้นเลย นะครับ สุดยอดมากครับ เดี๋ยวผม จะเอา ดินก้อนนี้ออกนะครับ ข้างบนมีทั้งเกสรแล้วก็ น้ำผึ้งนะครับ ผมเข้าใจผิดนึกว่าน้ำผึ้งทั้งหมดนะครับ คือพันธุ์นี้จะน่าจะเป็นพันธุ์ถ้วยดำนะครับ คือถ้วยเกสรของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกสรหรือว่าน้ำหวานเนี่ยเขาจะเป็นถ้วยสีดำหมดเลยนะครับ ทางเข้านี้น่าจะเป็นเกสรแล้วก็น้ำหวานปนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกนะครับ อุ้ย โอ้ โห อย่างสวยครับ ว้าว เนี่ยครับ มีเกสรนะครับเนี่ย เกสรแล้วก็น้ำหวานปนกันเลย นะครับ แล้วก็อันนั้นคือในรังนะครับ รังเขา นะครับ เป็นกลุ่มไข่แก่แล้วก็กลุ่มไข่อ่อนนะครับ โห ข้างในเนี่ย มีไข่อ่อนด้วยครับ ไข่อ่อนเขาจะสีเหมือน เหมือนกับถ้วยเกสรตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาไปบางส่วนแล้วก็เอาบางส่วนลงกล่องนะครับ เนี่ยลงกล่องเลี้ยงนะครับ ถ้าได้นางพญามาเนี่ยจะ เราเนี่ยโอกาสที่จะได้ รังเนี้ยไปเลี้ยงเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราไม่ได้นางตัวนางพญาไปเนี่ย โอกาสที่รังจะรอดเนี่ย ห้าสิบห้าสิบนะครับ เพราะว่าถ้าบังเอิญเราได้ไข่นางพญาไปเนี่ย มันก็จะโอกาสที่จะรอดห้าสิบห้าสิบนะครับ เพราะบางทีก็ ก็ไม่รอดนะครับ ถ้าได้ตัวนางพญาไปเนี่ย คือแบบ จะทำให้เราได้รังชันโรงกล่องเอ่อรังเนี้ยไปเลี้ยงเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มืดๆหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอากลุ่มไข่ออกมาใส่กล่องเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ครับ คือขั้นตอนเนี้ย มันจะยากแล้วนะครับ เพราะว่า เราต้องทำมือเบาๆมากๆนะครับ เพราะว่าไม่ ถ้าเราทำแรงเนี่ย เดี๋ยวไข่เนี่ยจะเสียหายนะครับ ก็คือ ขั้นตอนเนี้ยผมต้องพยายามที่จะ แซะแซะเอาไข่กลุ่มไข่ออกมานะครับ เพื่อไม่ให้กลุ่มไข่เนี่ยเสียหายนะครับ เพื่อให้ไข่เนี่ยกลุ่มไข่เสียหายน้อยที่สุดนะครับ ก็คือครั้งแรกของผมเลยที่แบบจะมาขุดเอาแบบนี้นะครับ ครั้งแรกนะครับ เออเป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกก็คือขุดมาไม่ได้ตัวนางพญานะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับในการมาขุดนะครับ เป็นโพรงปลวกเก่านะครับ เป็นโพรงของปลวกนะครับ ที่เคยมาอยู่แล้วเขาชันโรงเนี่ยก็มายึดนะครับ พอปลวก ไม่อยู่แล้วเนี่ยชันโรงกลุ่มนี้ก็มายึดนะครับ ไม่รู้ว่า เขามาอยู่นานหรือยังนะ น่าจะนานแล้วนะครับ ดูจากกลุ่มของเกสรแล้วก็กลุ่มของน้ำหวานนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มีดนะครับ ในการแซะแซะแซะกลุ่มไข่นี้ออกมานะครับ แล้วก็ เอาออกมา ใส่กล่องนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่า ผม มันทำงานลำบากนะครับ ครับ คือเก็บกลุ่มไข่แก่ออกไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอนางพญานะครับ ผมคาดเดาว่าน่าจะ นางพญาน่าจะอยู่กลุ่มไข่อ่อนนะครับ คือ ตรงนี้นะครับ กลุ่มไข่อ่อนสีดำๆเล็กๆตรงนั้นนะครับ คือเขาเป็นกลุ่มไข่ที่แบบ โดนนิดหน่อยก็จะแตกแล้วนะครับ ก็คือเราต้องระวังมากในขั้นตอนนี้ ก็คือผมไม่รู้ว่าจะเจอตัวนางพญาหรือเปล่านะครับสำหรับ การขุดครั้งนี้นะครับ เหลือน้ำหวานกับเกสรเยอะเลยนะครับ ตรงนี้เต็มเลยแล้วก็ตรงนี้ นะครับ เหลือกลุ่มไข่แก่ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ นอกนั้นก็เป็นกลุ่มไข่อ่อนแล้ว ขั้นตอนนี้ก็ ต้องระมัดระวังมากๆนะครับ เพราะว่า นางพญาอาจจะหนีนะครับ ก็ต้อง เอ่อทำเบาๆนะครับ โอเค มาอัปเดตให้ดูครับ นั่นครับ นางพญาครับเห็นไหม เมื่อกี้ครับคือตัวนางพญานะครับ แต่ผมยังจับเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างอยู่ลึกนะครับ กว่าจะขุดมาเจอนะครับ นานมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้หาวิธีจับอยู่ เพราะว่ามันมันเป็นรูลงไปอีกข้างล่างนะครับ ก็เลยแบบจับไม่ได้สักทีนะครับ ก็เลยเอากลุ่มไข่ลองมาวางล่อดูให้เขาเดินเข้ามานะครับ ตอนนี้เขาก็ กำลังหนีอยู่นะครับ ค่อนข้างจับยากนะครับนางพญาเพราะว่า มันเป็นรูลงไปอีกนะครับเป็นทางเอ่อเป็นช่องๆเป็นรูทางเดินเยอะเลยนะครับข้างล่าง ก็เลยจับยากหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็รอให้เขาเดินเข้ามากลุ่มไข่เพื่อที่จะเอาไข่มาใส่กล่องนะครับ ถ้าไม่ได้นางพญานี่โอกาสรังล่มนี่มีโอกาสสูงมากนะครับเราต้องเอาตัวนางพญาไปให้ได้นะครับ ยังไม่เห็นเลยเมื่อกี้อะตอนผมเอามือถือมาถ่าย เดินผ่านเฉย พยายามจะให้เขาแบบเข้ามาอยู่ในกลุ่มไข่นะครับ เพื่อที่จะเอาลงกล่อง เพราะว่าจับเขายากมากนะเพราะว่าตัวเขาไม่ได้ตัวใหญ่มากนะครับ พยายามที่จะเอาใบไม้ให้เขาเกาะเขาก็ไม่สนใจนะครับเขาระแวงหมดแล้วตอนนี้ ผม เอ่อใช้เวลานานนะกว่าจะเอามีดแซะแซะ บริเวณดินออกเพื่อให้ ถึงบริเวณรังเขานะครับ พันธุ์นี้น่าจะเป็นพันธุ์ถ้วยดำนะครับเพราะว่าดูจากลักษณะ ถ้วยน้ำหวานแล้วก็ถ้วยเกสรของเขา ภารกิจสำเร็จนะครับ คือผม ใช้วิธีการที่เอาไข่ไข่แกะนะครับติดไว้ที่ปลายมีดแล้วก็เอาไป ใส่ให้ ให้ นางพญาเดินไต่ขึ้นมานะครับ พอนางพญาเดินเข้ากลุ่มไข่ที่ผม ติดไว้ตรงปลายมีดผมก็ดึงมีดออกมาใส่กล่องเลยนะครับตอนนี้ก็ เอาใส่กล่องเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ จะมีกลุ่มไข่แล้วก็อันนี้จะเป็นอาหารของเขามีน้ำหวานแล้วก็เกสรนะครับเอาไว้หน้ารัง แล้วก็กลุ่มไข่แกะไว้ตรงกลางนะครับ กลุ่มไข่แกะไว้ตรงกลาง นะครับแล้วก็ตรงนี้ จะเป็นกลุ่มไข่อ่อนนะครับ ไข่อ่อนเอาไว้ตรงนี้นะครับอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่าพลาสติกที่ใส่นี่มัวๆนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ปิดฝาแล้วก็เอาชันขี้ชันที่ อยู่ในรังเขาเนี่ยมา ทาทาตรงบริเวณทางเข้ากล่องนะครับ แล้วก็มาวางตรง ปากทางเข้าบริเวณรังเขานะครับ เดี๋ยวเขากลุ่มชันโรงที่เหลือเนี่ยก็จะเข้าไปในกล่องนี้นะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยมาเก็บเอาไปไว้ที่บ้านนะครับ แค่นี้เลยนะครับตอนนี้ก็กลุ่มชันโรงก็ กำลังบินมาตอมตรงบริเวณปากทางเข้านะครับเพื่อจะเข้าไปอยู่ในรังนะครับเพราะว่าเขาจะได้กลิ่น กลิ่นของรังของพวกกลุ่มไข่ของพวกเกสรหรือว่าขี้ชันที่เอาไว้ในกล่องเนี่ยเขาจะได้กลิ่นนะครับแล้วก็เขาจะเข้าไปเองนะครับ โอเคครับ กว่าจะได้นะครับ ต้องใช้ ความพยายามแล้วก็ความอดทนค่อนข้างสูงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ มาถ่าย ขุดชันโรงไปเลี้ยงนะครับ ใส่กล่องเลี้ยงนะครับ เป็นชันโรงที่ อยู่ในโพรงปลวกโพรงจอมปลวกเก่านะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขามาอยู่ตอนไหนนะครับ ผมก็เดินมาเพิ่งเห็นเห็นปากทางออกเขานะ ผมก็เลยขุดดู ก็เจอนะครับ ก็เลยจับใส่กล่องเลยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ พามาดูน้ำหวานที่ผมเก็บเก็บไว้เก็บไว้ นี่ นี่นะครับ น้ำหวาน นี่นะครับน้ำหวาน นี่ครับ จะติดดินหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาไปกอง นี่นะครับ รสชาติน้ำหวานนี่หอมหวานนะครับแล้วก็อมเปรี้ยวนะครับรังนี้ รสชาติของน้ำหวานนี่ขึ้นอยู่กับ ผลไม้ แล้วก็เกสรดอกไม้ที่เขาไปเอามานะครับ ก็จะเป็นเสน่ห์ของชันโรงหรือว่าแมงขี้ซูดนะครับ โอเคครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ